สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคย นะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหวยรายวันนะคะนะหวยจะเข้า จะไปเข้าหวยอะไร อันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ นะเราก็จับคู่กันนะคะ สลับจับคู่นะคะ สลับไปสลับมาสลับหน้าสลับหลังให้ดีนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ นี้เรามาดูกันนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 27 นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ หยิบแค่3ใบนะคะ ไม่หยิบเยอะนะ เข้าก็เข้าไม่เข้าก็แล้วไปนะ หลายใบมันก็ไม่ไหวนะคะ อันนี้นะคะ สลับ หน้าสลับหลังให้ดีนะคะ แค่คู่2คู่นะคะ มันก็ไม่เยอะนะคะ โอเค ได้มาเรียบร้อย มาดูกัน 4 นะคะทุกคน 3 5 4 3 5 นะคะ 4 3 5 นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชค มีลาภ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ